ค่ะยังอยู่กับเราสองคนนะคะและข่าวบันเทิงจากต่างประเทศค่ะซึ่งก็ยังอยู่ที่เกาหลีใต้นะคะอันนี้จะพาไปดูหนุ่มหล่อคนนี้นะคะซึ่งทั้งกล้ามก็แน่น
ค่ะ อืม ค่ะ
ซิกแพคก็ตึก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 เต็มที่เลยหลายคนก็พูดกันมาตั้งหลายวันแล้วเอ๊ะเขาแบบว่ามีการเลิกรากับแฟนสาวหรือเปล่านะมีข่าววงในเมาส์กันมาแต่ว่ากำลังจะบอกว่าไม่ใช่นะจ๊ะเมาส์มอยมากเพราะว่าความรักหวานชื่นมากเพราะว่าล่าสุดเนี่ยใส่ชื่อแฟนตัวเองนะคะลงเป็นผู้บริหารของเอเจนซี่ของเขาเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งคู่รักคนดังค่ะแห่งวงการบันเทิงเกาหลีใต้อย่างอีซึงกิดาราพิธีกรและนักร้องมากความสามารถแห่งซีรีส์ Vagabond ค่ะกับอีดาอินดาราสาวรุ่นน้องล่าสุดเนี่ยดูเหมือนจะมีข่าวลือหลายกระแสออกมามากมายเลยนะคะว่าทั้งเลิกกันแล้วบ้างยังไม่เลิกบ้างแต่งานนี้ค่ะดูเหมือนว่าฝั่งที่บอกว่ายังไม่เลิกแถมมีโอกาสสูงที่จะสละโสดเร็วๆนี้จะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าค่ะคุณผู้ชม โดยจากการวิเคราะห์ข้อมูลหลักฐานของช่อง YouTube จินโฮค่ะที่มักจะนำเสนอประเด็น gossip ร้อนๆของวงการบันเทิงเกาหลีชี้ว่าการที่อีซึงกิวัย สามสิบห้า ปีล่าสุดมีข่าวว่าได้ใส่ชื่อของอีดาอินค่ะเอาไว้ในเอกสารสำคัญของบ้านหรือว่าอาคารมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทซึ่งเขาเนี่ยซื้อไว้สำหรับใช้เป็นบริษัทเอเจนซี่ส่วนตัว นี่ก็สะท้อนนะคะว่าพระเอกคนดังค่อนข้างจริงจังกับการคบหากับดารารุ่นน้องคนนี้เป็นอย่างมากค่ะ ช่องข่าวจินโฮบอกนะคะว่าเดิมนั้นเหตุผลที่อีซึงกิประกาศตั้งบริษัทเอเจนซี่ Human Made ของตัวเองก็เพื่อใช้เป็นตัวกลางในการสื่อสารข้อมูลถึงบุคคลภายนอกถัดจากที่เขาเปิดตัวคบหากับอีดาอิน ซึ่งเหตุผลที่ทำให้ช่องทางเนี่ยทุกช่องทางมองว่าเป็นแบบนี้นะคะก็เพราะว่าล่าสุดค่ะอีซึงกิเพิ่งหวนกลับไปใช้บริการบริษัทสังกัดเดิมให้เข้ามาดูแลตารางงานให้อีกครั้งแต่ในขณะเดียวกันค่ะบริษัทเอเจนซี่ของตัวเองก็ไม่ได้ปิดตัว ถามว่าทำไมต้องทำอะไรให้มันซับซ้อนแบบนี้ด้วยคำตอบก็คือเพราะว่าพระเอกคนดังตั้งใจเปิดบริษัทนี้ขึ้นมาเพื่อสาวคนรักค่ะทำให้ล่าสุดนะคะเขาจึงได้ใส่ชื่อของเธอเนี่ยเป็นหนึ่งใน in-house director ของอาคารที่ซื้อไว้สำหรับตั้งบริษัทเอเจนซี่ของตัวเองค่ะ ก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและก็ลึกซึ้งของคู่นี้ได้อย่างชัดเจนนะคะรวมถึงถือเป็นการตีตกประเด็นข่าวเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะที่ว่าคู่นี้เนี่ยเลิกรากันแล้วด้วย ขณะเดียวกันค่ะหลายคนก็ยังมองว่าบ้านหลังนี้ฝ่ายชายเนี่ยน่าจะซื้อไว้เป็นเรือนหออีกด้วยละค่ะ สำหรับคู่รักอีซึงกิและอีดาอินนะคะก็เริ่มเดทกันมาตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบ แต่มาเปิดตัวยืนยันว่าคบหากันเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วทั้งสองคนต่างก็ชื่นชอบกีฬากอล์ฟเหมือนกันค่ะและเมื่อกลางเดือนที่แล้วนะคะชาวเน็ตก็เพิ่งจะจับผิดภาพทางโซเชียลมีเดียของคู่นี้ว่าเพิ่งจะแอบควงกันไปเดทที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะมาหยกๆอีกด้วยล่ะค่ะ อ่ะแมงเมาจ๋าเลิกจ้าชัดเจนมากว่ายังคบกันอยู่นะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบมีดูมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพิ่มขึ้น
ค่ะ
มีวางอนาคตร่วมกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ